สวัสดีค่ะ กระเป๋าจาก usa ค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ขอนำกระเป๋าสตางค์แบบซิปรอบจาก mk มาฝากกันบ้างดีค่ะ เปลี่ยนจากโค้ดบ้างนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าขอเป็นจะนำตัวโค้ดมาฝากกัน ตัวนี้เป็นซิปรอบนะคะ jet set item เป็นหนังล้วนๆเลย Material ตัวซิปตัวหูตัวจับ แล้วก็ตัวแบรนด์เนี่ยจะเป็นสีทอง เรามาดูกันว่าภายในของใบนี้เนี่ยสามารถใส่อะไรได้บ้าง เดี๋ยวทิ้งท้ายให้นิดนึงนะคะ สีแดงเนี่ยเป็นสีที่เป็นมงคลสำหรับคนที่เกิดวันพุธ น่าจะเหมาะมากๆเลยวันพฤหัสก็ดี วันศุกร์ก็ดี แต่คนวันจันทร์ห้ามใช้สีแดงนี้ ส่วนตัวเกิดวันจันทร์ค่ะ ก็เลยไม่ค่อยได้ใช้สีแดงมาค่ะ มาดูกันภายในเราจะเห็นตัวแบรนด์พิมพ์อยู่ด้านในอีกครั้งหนึ่งนะคะ Michael Kors ช่องมีเยอะมากๆค่ะ อย่างที่บอกว่าแบรนด์นี้เนี่ยเขาออกแบบและดีไซน์เกี่ยวกับเรื่องของช่องใส่ของเนี่ยเยอะแยะ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าใบใหญ่หรือกระเป๋าใบเล็ก ถ้าเป็นโค้ดเนี่ยคุณจะเจอแค่ซิปกลางหนึ่งซิป แล้วก็ช่องสำหรับใส่บัตรอาจจะหกหรือสาม ก็ว่ากันไปตามขนาดแต่ของ Michael Kors หรือ mk เนี่ยพี่บอกเลยค่ะ คุณจะเจอกับช่องสำหรับใส่บัตร ช่องสำหรับใส่ธนบัตร เยอะแยะมากมาย ตอบโจทย์เรื่องการใช้งานนี่ค่ะ มีอยู่คุณดูนะคะ ที่แพ้เปิดให้ดูนี่คือช่องภายในที่ใส่ธนบัตรได้ใส่พวกบัตรเครดิตได้ แต่พี่ลองแล้วนะคะ โทรศัพท์ตัว iPhone ไม่ได้ เผอิญว่าพี่ใส่เคสหนาก็เลยไม่อยากจะดึงดันที่จะใส่ก็บอกว่ากระเป๋าสตังค์ก็เหมาะกับการใช้เก็บบัตรแล้วก็เก็บธนบัตรนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยบางคนที่เขาถือจริงๆถือเคสจริงๆในกระเป๋าสตังค์เขาจะไม่ใส่พวกเอกสารที่เป็นกระดาษไว้เลยยกเว้นธนบัตรอย่างเดียว อันนี้บอกต่อค่ะ เผื่อใครหลายคนอยากได้กระเป๋าตังค์สีแดง ขอบคุณ